Toyota altis 1.6e เกียร์ออโต้ปี 2003 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสภาพสวยขายเงินสดราคาไม่แพงเลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขับดีมาก ๆ เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ขับง่ายมาก ๆ เลยนะคะ สภาพดี เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งานค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ ได้เครื่องยนต์1,600 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ